สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับติดปากไปเลยนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็อย่างที่เคยคุยกันไว้ว่าเราจะพูดถึงเรื่อง 00 แล้วตามด้วยเลขอื่นนะครับ00ถึง001และ009นะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงลำดับที่2นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลขที่มันเป็นทางที่ไม่ใช่เชิงบวกเนี่ยผมมักจะตั้งชื่อแบบเชิงบวก <laughs> ให้ทุกท่านเข้าใจนะครับก็เป็นสไตล์ของผมเนี่ยแหละว่าเลขจะบวกหรือไม่บวกมันไม่เกี่ยวนะครับอยู่ที่เราชอบหรือเปล่า คือผมเข้าใจว่าเลขแบบ หลายคนที่ศึกษาและสนใจในเรื่องเนี้ย เลขที่มันไม่ใช่เลข ส่วนตัวผมเรียกว่าเลขตลาดนะที่ไม่ใช่เลขตลาดเนี่ยยังไงซะก็จะมีลักษณะของ ความไม่ดีไม่อะไรอยู่ในนั้นแต่จริงๆแล้วสำหรับผมตอนนี้คือเลขมันมี2ด้านเสมอเพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาเอาว่าด้านไหนบวกด้านไหนลบ มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแม้กระทั่งเลขดีๆที่อยู่ในตลาดเองก็ มันก็มีด้านด้อยแค่เอาไปพูดกันมันเหมือนกลายเป็น เหมือนเราพูดย้อนแย้งอะไรกันอย่างเงี้ย เพราะยังไงเพราะอะไรเพราะว่าเรา เอาผมมองว่า ตั้งแต่ที่เราได้ทำนายกันมาผมได้ทำนายมาเยอะๆเนี่ย มันบอกไม่ได้เลยว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่ามันบอกแนวทาง เราผมพยายามมองว่าเหมือนกับแบบคนที่เขาไม่ได้คำตอบจากที่อื่น แต่เขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาก็ดีอยู่ หรือเขาไปเห็นคนอื่นที่มีชีวิตที่ดีอยู่ในเลขที่มันไม่ดีเนี่ย ผมพยายามหาคำตอบ คือผมก็หลุดออกจากวงโคจรนั้นไป แล้วผมก็ กลับเข้าไปศึกษาตำราของตัวเองนี่แหละตำราเดิมแล้วก็เอามาจากคนที่รับปรึกษาหลายๆคนผมก็กลับมาดู มุมมองด้านไหนหรือว่า สะท้อนสิ่งที่มันสะท้อนจากดวงดาวด้านไหนมันเป็นเชิงบวกได้ไหม ปรากฏว่ามันได้นะ แล้วมันก็มีอยู่ในนั้นแหละ นะครับผมถึงบอกว่าเลขอะไรก็ตามแต่ถ้าเจ้าชะตา กุมชะตาตัวเองไว้ คิดพูดทำดี สร้างพลังเชิงบวกผม จะไม่พูดให้มันดูเวอร์วังอลังการนะสร้างพลังเชิงบวกยังไงก็ได้ผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะ <laughs> อันนี้ผมให้มองมุมมองถ้าเกิดว่าเรามีเชิงบวกคิดพูดทำเชิงบวกทำอะไรที่มันเป็นกุศลต่อตนเองอ่ะ จิตมันก็จะสั่ง ว่ามันจะต้องทำแบบนี้แล้วเลขที่เขามีอย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับ ผมเคยเห็น แล้วก็ลูกศิษย์ก็เอาเบอร์ คนที่มีเงินมีทองเยอะๆ เอาเป็นหลักหลายร้อยล้านแล้วกันนะครับ มีเลขนี้ลงท้ายด้วย200นี่แหละ นึกออกใช่ไหม เราจะตอบยังไงแต่ผมพยายามหาคำตอบอ๋อเขามีแนวคิดแบบนี้ ไอเดียมันเป็นแบบนี้ มันเป็นไปได้เพราะเลขอันนี้มันมีอยู่มันมีความเด่นตรงนั้นแต่เราไม่พูดถึงตรงนั้นไง เราพูดแต่ว่ามันเป็นศูนย์ พอเป็นศูนย์ปุ๊บจบเลย ไม่เอาเขาว่ากัน <laughs> แต่ผมคือเก็บจากสถิติครับแล้วเก็บจากโอเคมาดูที่ศูนย์ได้นี่มีโอกาสไหนอะไรเงี้ยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันอันนี้ผมอารัมภบทให้ฟังก่อนว่า หลายๆท่านสงสัยไง ก็มีสอบถามมาหลังไมค์สอบถามหน้าไมค์ก็มีโทรมาก็มีบอกว่าเอ๊ะครูมันได้ด้วยเหรอ ได้ครับ ไม่มีไม่ได้ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเลขมี2ด้านเลข0ถึง9มันมี2ด้านอยู่แล้ว ตำราจะเล่มเก่าเล่มใหม่มันก็มีหมดเพราะฉะนั้นด้านไหนที่เราจะดึงเอามาอ่านให้มันเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอะไรเงี้ย อุ้ยขออภัย เมื่อกี้มันมียุงบินมาก็ปัดไปนะครับ โอเคนะครับมาเข้าเรื่องกันนะครับ 200 002ผมตั้งจั่วหัวว่าเป็นเส้นทางแสนนุ่มนวล ทำไมถึงนุ่มนวลอะไรเงี้ย00น่าจะพอรู้กันบ้างแล้วว่าเป็นทุกอย่าง everything เป็นอนัตตาแล้ว02ก็คือลักษณะของคนที่ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดจากเลข2มีความน่าหลงไหลน่าเย้ายวนแล้วผมอยากบอกว่าพอมันไปเจอศูนย์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ ถ้าไปทางบวกนะมันไปสุดทางเพราะนั้นถ้าจะบอกว่าคนนี้มีเสน่ห์ภายนอกดูดีไหมดูดีครับ ดูดีจนบางทีมันถึงขั้นมีปัญหาเลยล่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องความรักคือมันดูดีมากอ่ะมันเหมือนคนที่แบบ เหมือนคนที่เปิดใจเปิดโอกาสยิ้มง่ายบุคลิกดูดึงดูดแล้วยิ่งมาเจอ00ที่ไม่ค่อยแบบแสดงออกเต็มที่คือถ้าเป็นบุคลิกนะเขาจะเป็นคนเงียบๆของเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเขาจะเป็นอยู่ในโลกเขาแล้วมันมี02เข้ามาปุ๊บมันมี2เข้ามาใส่ปุ๊บนี่ปั๊บ คนเห็นจะรู้สึกมันดูเป็นจริตที่น่าหลงไหลอ่ะมันน่าเข้าหามันดูแบบนุ่มนวลอะไรเงี้ยเพราะธรรมดาเลข2เขาจะเป็นคน เข้าอกเข้าใจอบอุ่นอะไรพวกเนี้ยแล้วมันมีศูนย์ด้วยพอมันไปสุดทางอันนี้คือเชิงบวกนะพอมันสุดทางแล้วปุ๊บ แน่นอนอะแรงดึงดูดก็มาไม่ต้องแปลกใจครับที่คนมีเลขเนี่ย จะมีบุคลิกที่เอ้ย ดูดีนี่หว่าดูแบบเอ๊ะเข้าถ้าเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะเข้าอกเข้าใจดีดูยิ้มง่ายดู น่ารักอะไรเงี้ยไม่แปลก ไม่แปลกครับแต่คนไม่เคยมองตรงนี้ไง อาจจะมองข้ามกันไปเลย นะครับ จะมีถึงแม้ก็จะเป็นลักษณะบางคนอาจจะมีลักษณะเลขอื่นที่อยู่ในเบอร์มันจะดูเป็นเอะอะอะไรเงี้ยแต่พอมันมีเลขนี้ปุ๊บมันจะมีมุมที่ ดึงคนอื่นเข้ามาได้ไงอันนี้ผมหมายถึงบุคลิกนะที่อยู่แถวหน้าๆนะครับ ประมาณนี้แต่ว่า ข้อด้อยก็คือ บุคลิกแบบนี้มันดูไม่มั่นใจ มันดูขาดความมั่นใจไปนิดนึง มันดูแบบ บางทีถ้าไปด้านด้อยคือบางทีก็ ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ บางคนก็ชอบปลีกวิเวกหรือบางทีก็อยากไปสนุกก็ไปเลยแบบไม่ได้ชวนใครหรือแบบอยากจะออกไปโลกกว้างหรือสิ่งแวดล้อมอะไรอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่า มันดูเหมือนแปลกโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันดูเหมือนแปลกโลกหรือเปล่าจะบอกว่าแปลกก็ได้แต่จะบอกว่าไม่แปลกก็ได้เพราะคนเราก็ต้องทำอะไรทำใจอยู่แล้วถูกป่ะ มันก็จะขนาดแบบนั้น แล้วคราวนี้แต่ว่าอันนี้คือบุคลิกนะแต่พอเข้ามาถึงเรื่องวิธีการทำงานแล้วเนี่ย เขาจึงมีความเด่น ในเรื่องของวิธีการทำอะไรที่มันละเมียดละไม นะครับทำอะไรที่มันดูนุ่มนวลอ่อนโยน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเน้นไปทางคิดหรือหยิบจับอะไร ได้แบบ ได้แบบ เบาบางมากอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับถ้าต้องลงมือทำหนักๆเนี่ยผมว่าไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไม่น่าจะไหวเพราะปกติ00ก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาอยู่แล้วไง แต่พอเจอ02อีก คืออาจจะมีความรับคือข้อดีคือเขารับเหมือนเราสังเกตผมจะให้พูดไงดีหลังสังเกตคนที่เขามีความเขาเรียกว่าอะไร เขามีความ รับผิดชอบในตัวงานแต่เขาทำไม่ได้แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะพยายามหาคนมาช่วยเขาอะไรเงี้ยนะครับพยายามหาคนมาช่วยมาทำอะไรเงี้ยคือถ้าเขาทำงานคนอื่นโอเคคือเขาบอกได้ว่าโอเคเราทำอันนี้นะตรงนู้นเราจะช่วยกันอะไรเงี้ยแต่ทำคนเดียวนี่เหมือนกำลังจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะนั้นก็ ข้อเด่นก็คืออาจจะมีความรับผิดชอบในตัวเอง บ้าง จะบอกว่าบ้างเพราะว่าถ้ามันมีคนมันมีเลขที่รับผิดชอบมากกว่านี้อยู่แต่ว่าอันนี้ก็มีบ้างมันมีอยากเลข20เนี่ยยังแบบถ้าจะทำอะไรก็คือยังแบบ อ่ะยังไงก็ต้องทำแล้วว่าอะไรเงี้ยแต่พอมี00ปุ๊บ มันก็แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันอาจจะทำงานกับคนอื่นยากนิดนึงแต่ถ้าทำคนเดียวก็มักจะ ทำในสิ่งที่ ตัวเองคิดว่ามันทำได้เบาๆบางๆอะไรเงี้ยแต่คือหนักๆคงไม่ไหวนะครับวิธีการทำงานเส้นทางก็เลยที่ผมบอกเส้นทางก็แสนนุ่มนวล นะครับจะหยิบจะจับอะไรแต่ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับ การค้าการขายหรือว่าการใช้ไอเดียเนี่ยนะผมมองว่าโอเคนะ ไอเดียเขาบรรเจิดมากมันก็สะท้อนไปถึงวิธีการตัดสินใจ การตัดสินใจหรือวิธีการคิดแนวคิดของเขา ผมว่ามันกว้างมาก แล้วเร็วมาก เร็วแล้วมีรูปแบบที่ทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย บางคนผมให้เครดิตของ022มากกว่า200นิดนึงเพราะว่ามันมี2ท้ายใช่ไหมพอ2ท้ายปุ๊บ ยังไงแนวคิดเขามันก็ต้องเข้าถึงผู้คนได้02 200เนี่ยพอมัน0ท้ายปุ๊บ บางทีมันก็ดูจะเตลิดไปเยอะมันอาจจะล้ำไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ได้ดีตรงที่ว่าถ้าแนวคิดต้องล้ำแต่ว่าจะต้องเอาไปนำเสนอให้คนอื่นเข้าใจ200เนี่ยโอเคนะ คือไม่ต้องแคร์ใคร เอาความคิดตัวเองเป็นหลักนะครับคิดมาอะไรดีๆแล้วค่อยไปนำเสนอคือ2มันอยู่ด้านหน้าไงเป็นวิธีการที่จะเอาไปนำเสนอใครเนี่ย ค่อยว่ากัน ถ้าเป็น200เนี่ย ไอ้ถ้าเป็น022เนี่ยแน่นอนความคิดที่ออกมายังแบบ เอ๊ะต้องมองลักษณะคนรอบข้างก่อนว่าจะต้องยังไงแต่พอจะไปทำเนี่ย หลากหลายมากมายครับ ว่าไปปุ๊บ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 อะไรเงี้ยเอาความคิดไปดูเนี่ยแต่คือเขาคิดมาว่าแต่ความคิดของเขามันคิดถึงคนอื่นมาก่อนอยู่แล้วมันก็ทำให้ไปต่อง่ายแต่ถ้าเป็น200เนี่ยไอเดียเป็นแสนล้านมาเยอะแยะมากมาย แต่จะเอาไปทำแต่วิธีการทำหรือจะเอาไปนำเสนอคนเนี่ย ทำได้ดี ทำได้ดีผมเลยไม่แปลกใจพอผมดูเลขนี้ผมเลยไม่แปลกใจว่าโอ้โหไอเดียก็ดีแถมเข้าถึงคนได้ นะครับ เนี่ยผมเจอที่คนเลขท้าย200ที่ว่ามีหลายร้อยล้านนะ มันเลยไม่แปลกใจ แต่แค่ว่าการตัดสินใจแบบเนี้ย มันดูไม่เอาใครเลยไง บางทีการทำธุรกิจก็ไม่ต้องสนใจใครนะครับ มันแล้วแต่คนนึกออกใช่ไหมบางคนก็สนใจก็คือเราถูกเลี้ยงดูมาต่างกันอยู่แล้วบางคนก็ปากกัดตีนถีบบางคนก็เลี้ยงแบบไข่ในหินบางคนก็ต่อสู้มาแต่เล็กๆหรือว่าบางคนก็ เรียนเยอะๆบางคนก็ไม่ได้เรียน แต่ทำไมเขาถึงพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ประสบการณ์แต่ละคนมันต่างกันแต่ถ้าเขามีไอเดียแบบนี้แสดงว่าเขาอาจจะถูกปลูกฝังมาด้วยวิธีการ คิดคำนวณหรืออะไรให้เป็นตัวเองมากที่สุด มันก็เลยโอเคออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไป เรื่องของความรัก ค่อนข้างจะตามใจตัวเองพอสมควรนะครับบุคลิกมันดูดึงดูดอยู่แล้วแต่พอพูดถึงเรื่องแนวคิดที่ใครจะมาจีบเขาหรือเขาจะไปจีบใครนะถ้าใครจะมาจีบเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้คือถ้าเขาสนใจเขาจะจับจ้องได้เลยจับคู่ทันทีไม่ได้เสียเวลานานแต่ถ้าเขาไม่สนใจไม่ต้องไปตื้อครับไงเขาก็ไม่มอง <laughs> เนาะ เอาเข้าใจแบบคนแบบนี้ง่ายๆเลยแล้วกันคือเขามีสไตล์ของตัวเขาเองอ่ะมันพวกอินดี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะจีบเขาเนี่ยคุณก็ต้องอินดี้พอกันหรือไม่ก็ต้องให้มันตรงแนวเขาแต่ถ้า เขาจะไปจีบใครเนี่ยแน่นอนว่า เขาทำได้ถ้าเขาจับแล้วเขาไม่ปล่อยหรอกเขาไม่ปล่อยแต่บางทีจับได้แล้วปุ๊บบางทีอาจจะมีขี้เบื่อบางอารมณ์มันก็คือลงๆอ่ะเนาะ สำหรับเลขคู่นี้ก็ไอ้เลขกลุ่มนี้นะ ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะไม่เด่นครับแต่ว่าถ้าเรื่องบุคลิกภายนอกผมมองว่าก็เด่นนะ มันดูดึงดูดมันดูความแปลกความสดใหม่ความแบบนุ่มนวลอะไรที่มันสุดทางอ่ะ มันก็ดูเย้ายวนน่าหลงไหลนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะส่วนเรื่องสุดท้ายการเงิน ถ้าจะบอกว่าวิธีหาเงินเนี่ยขนาดไหน เนื่องจากว่ามันเป็น00ไงแล้ว02เนี่ย แน่นอนว่า รู้ว่าจะต้องไปหยิบจับอะไร รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับอาจจะมีแดดส่องแล้ว <laughs> นะครับ แต่ว่า00เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสุดทางถ้าเราไปเชิงบวก แน่นอนอยากทำอะไรก็ทำอยากได้อะไรก็ได้แล้วก็อยากพุ่งไปทางไหนที่มันเป็นการเงินการทองเขาก็พุ่งไปพอเขาพุ่งไปเสร็จปุ๊บมันก็ได้ เต็มเต็ม คือช่องมันไม่มีให้หลุดว่า ถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็ไปต่อตรงนู้นตรงนู้นไม่ได้ไปต่ออีกต่ออีกต่ออีก00อย่างเมื่อวานก็เป็น01แต่พอดีว่ามันเป็น01ไงมันมีความชัดเจนในการหาแต่02นี่คือมันกระจายออก มันจะมีอันนี้แค่02นะ06 08นึกออกใช่ไหมเดี๋ยวถึงวันแล้วค่อยคุยกันว่า06นี่ยิ่งตรงตัว08นี่ยิ่งหนักเลย นะครับอันนี้คือ02มีช่องทางที่จะไปหาทรัพย์ได้อย่างโอเค อันนี้คือเชิงบวกก่อนนะแต่เชิงลบแน่นอนครับ มักจะใช้เงินไปกับ สิ่งที่ดูแลตนเองหรือไม่ก็ดูแลคนอื่นหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าช่วยแบบช่วยแนวแบบให้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกง่าย มันจะออกง่ายมาก เลยรู้สึกว่า เป็นคนถ้าเรื่องที่จะต้องออกแล้วแบบคนที่มาสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจ่ายง่ายมาก คือเก็บเงินไม่ได้เก่งอ่ะ แต่เรื่องหาเนี่ยถ้าบอกว่าสุดทางก็สุดจริงๆ สุดอย่างที่ผมบอกอ่ะ <laughs> เบอร์มหาเศรษฐีท่านหนึ่งก็ลงท้ายเนี่ย แต่ถ้าจะให้ใครยืมอ่ะต้องระวัง นะครับแต่คนยืมก็ต้องระวังนะถ้าเกิดว่าอาการเขาแบบว่า ไม่ให้ก็คือไม่ให้นะ <laughs> เขาแบบขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นตัวเจ้าตัวเองอ่ะก็ระวังเรื่องการเงินว่าเฮ้ยถ้าคนไม่โอเคเข้ามาพยายามคัดหน่อย เพราะว่ามันออกง่ายเหมือนกันเพราะว่ามีความเห็นใจอยู่ในนั้นจากเลข2เนี่ยมีความเห็นใจอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องมีทีมงานช่วยเหลือกันอาจจะเป็นภรรยาหรือถ้าสามีใช้ก็อาจจะเป็นภรรยาถ้าเป็นภรรยาใช้ก็อาจจะเป็นสามีหรือว่ามีบริษัทอะไรทีมงานก็ต้องช่วยกันว่าเอ้ยเราจะต้องปล่อยสมมติเป็นบริษัทปล่อยเงินกู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูก็ต้องเช็คคนดีๆนะครับว่า แต่ถ้าลักษณะบอกถ้าเกิดไปทำของพวกนั้นจริงๆก็คือก็ให้เยอะนึกออกไหมก็ตอบโจทย์คนอะไรเงี้ย ก็มีไอเดียที่จะนำเสนองานพวกแบบนี้อยู่แล้ว นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ให้พิจารณาเรื่องของการจ่ายออกนิดนึง ก็นิดเยอะเหมือนกัน <laughs> นะครับก็สัก 70-80% ต้องดูแลเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบ ใจดีอ่ะใจดีไกลๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงตรงนี้แต่ถ้าเรื่องหาผมบอกว่าเต็มที่มากใช้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็วันนี้มีชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับคุณนเรศมาด้วยนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับทุกวันแต่ตอนช่อง YouTube นี่จะเป็นตอนเย็นนะ <laughs> เอาตอนเย็นปุ๊บมันอาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันนะครับแต่ทางชั้นเรียนจะเป็นตอนเช้านะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ